ก็คงจะไม่แปลก ถ้า พวกเราทุกคนทุกท่าน ที่นับถือ ศาสนาพุทธ เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ ของพวกเราทุกคนทุกท่าน ก็มักจะเกิด ความสงสัย ว่า เกี่ยวกับเรื่องบุญเรื่องบาป ก็เป็นธรรมดาปกตินะที่ นะความสงสัยเหล่านี้นะจะเกิดขึ้น นะในจิตในใจของพวกเราทุกคนทุกท่าน นะ เพราะในทางพระพุทธศาสนาแล้วนะก็ บัญญัติเอาไว้นะตรงตัวนะว่า นะ พวกเราทุกคนทุกท่าน นะเมื่อ ถึงคราวที่จะนะละโลกนี้ไป ก็จำเป็น จะต้อง นะมีเพียงแค่สองสิ่งที่จะตามตัวพวกเราไปได้ นะตามจิตวิญญาณของพวกเราไป นะ คราวนี้ก็มีคำถามนะเข้ามานะ หลายๆคำถามเลยก็แล้วกัน นะ ก็เพราะฉะนั้นก็จะเลือก ตอบ นะเลือกอธิบาย นะเป็นบางคำถาม บางคำถามบอกว่า นะ พระอาจารย์ ในเมื่อ เรามีชีวิต นะเรามีกายก็คือสังขารร่างกายของเรานั้นนะ นะในการที่เรานะจะทำชั่วหรือทำบาป นะหรือกรรมที่ไม่ดี ทั้งหลายนั่นเองนะ แต่คราวนี้ นะอยากจะถามว่า นะ เมื่อเราละจากโลกนี้ไป นะ กายของเราไม่ได้ไปด้วยนะก็จะมีเพียงแต่นะ จิตวิญญาณ นะก็จะเพียงแต่เหลือแค่ดวงจิตของเราเท่านั้น นะกายที่ว่าเป็นสังขารนั้นนะก็ไม่ได้ไปกับเราด้วย เพราะฉะนั้นเวรกรรมทั้งหลายนะกรรมทั้งหลายก็คือการกระทำเนี่ยนะ มันจะไปกับเราด้วยได้หรือไม่ นะมันจะไปกับเราได้หรือในเมื่อสังขารไม่ได้ไปกับเรา นะ เพียงแต่ว่านะตอนที่เรามีชีวิตอยู่ เราก็อาศัยสังขารนั้นนะทำซึ่งกรรมต่างๆนะให้เกิดขึ้น นะ ก็เลยเป็นคำถามนะก็เลยจะจำแนกแบบนี้ว่านะ ถ้านะเราจะแยกนะให้เป็น อย่างชัดเจนก็คือว่านะบุญนะมันก็เป็นนามธรรม มันไม่สามารถที่จะมองเห็น นะ บาป มันก็เป็นนามธรรม นะมันก็ไม่สามารถที่จะมองเห็นได้นั่นเอง หรือถ้าเราจะเปรียบว่านะน้ำมัน นะ น้ำมันกับน้ำมันเนี่ยมันเข้ากันได้ นะแต่ถ้าน้ำมันกับน้ำเนี่ยมันเข้ากันไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็เหมือนกัน ในเมื่อนามธรรมกับนามธรรมมันก็เข้ากันได้และมันก็ไปด้วยกันได้ ดวงจิตของเรานะก็ถือว่าเป็นนามธรรม ไม่สามารถที่จะจับต้องได้ นะเพียงแต่รู้สึกได้ ก็เหมือนกันนะบุญกับบาปเราก็สามารถที่จะรู้สึกได้ เราก็สามารถที่จะนะ รู้สึกถึงว่าความดีนะรู้สึกถึงว่าสิ่งนั้นนะเป็นสิ่งที่ไม่ดีรู้สึกได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นจิตก็เป็นนามธรรมนะบุญกับบาปก็เป็นนามธรรม มันก็ไม่ได้ตกอยู่ที่สังขารร่างกาย มันก็จะไปด้วยกันทั้งหมดนั่นแหละ บุคคลใดมีกรรมชั่วเป็นต้นเหตุ มีกรรมชั่วนะมากกว่าบุญ นะกรรมชั่วก็จะเข้ามารุมเร้าและก็จะส่งผลให้เราไปเกิดในอบาย นะ หรือแม้แต่กระทั่งยังที่มีชีวิตอยู่นะถ้ากรรมชั่วตามมาทันก็ทำให้เราเกิดความชิบหายนะเกิดความร้อนรุ่มใจนะเกิดความทุกข์ใจกระวนกระวายเป็นที่สุด นะแต่ถ้ากรรมดีมีมากกว่ากรรมชั่ว นะก็จะส่งผลให้ชีวิตของเราดีมีความสุข นะหรือนะถ้าผลบุญนั้นมากนะ กว่านั้น นะผลบุญนั้นมากพอที่จะขึ้นไปบนสวรรค์นะก็ถือว่าเราจะได้ไปพักผ่อนอยู่บนสวรรค์เสียก่อน คือไปพักผ่อนหย่อนใจอยู่บนสวรรค์ นะแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าบาปเหล่านั้นจะหมดไป เพียงแต่ว่าบาปนั้นมันน้อยมันยังไม่ได้ให้ผล ก็เพียงแต่ว่าเราต้องอาศัยผลบุญนะในเมื่อผลบุญมากกว่าก็จะได้ไปพักผ่อนอยู่บนสวรรค์นะในสุคติภพภูมิข้างบน นะ เมื่อหมดจากนะผลบุญเหล่านั้นแล้วนะถึงเวลาที่จะจุติลงมาเกิดนะในโลกมนุษย์ ผลกรรมเหล่านั้นแหละซึ่งจะเป็นตัวบันดาลว่านะพวกเราทุกคนทุกท่านจะเกิดเป็นอะไร นะ ถ้าผลกรรมชั่วนั้นนะมีมาเยอะพอสมควรและกรรมทั้งหลายที่เรากระทำไว้จะส่งผลสิ่งเหล่านั้น ทำให้ไปเกิดนะเป็นสัตว์เดรัจฉานบ้างก็ได้เป็นช้างม้าวัวควายสิ่งเหล่านั้นก็ได้ นะ หรืออาจจะเกิดมาเป็นมนุษย์และได้พบกับความทุกข์ นะทรมานอย่างแสนสาหัสด้วยกรรมที่เรากระทำไว้นั่นเอง เพราะฉะนั้นนะ กรรมใดๆก็แล้วแต่ นะ ทำในเมื่อยังมีชีวิตอยู่เนี่ยนะทุกสิ่งอย่างมันก็ให้ผลทั้งนั้น นะให้ผลทั้งที่ยังไม่มี นะการตายนะให้ผลทั้งที่ยังมีชีวิตอยู่ นะมันสามารถให้ผลได้ทุกสิ่งอย่าง กรรมบันดาลได้ทุกสิ่งอย่าง นะ บุคคลใดทำกรรมอันใดไว้บุคคลนั้นก็ย่อมที่จะต้องรับกรรมและผลของกรรมนั้นๆที่ตนกระทำไว้อย่างแน่นอน นะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นในทางที่ดีที่สุดเลยในทางพระพุทธศาสนา นะ ก็อย่าทำมันเลยกรรมชั่ว นะ เพราะเราทุกคนทุกท่านนะล้วนแล้วที่จะนะรู้นิติภาวะกันขึ้นมาแล้ว นะ รู้จักผิดชอบชั่วดีกันหมดแล้ว นะสิ่งไหนนะมันไม่ดีเราก็ไม่ทำนะสิ่งไหนที่มันเป็นเรื่องที่ดีเราก็ทำนะ เราสามารถแยกแยะออกได้หมดแล้วว่าสิ่งไหนเป็นกรรมดีหรือสิ่งไหนเป็นกรรมชั่ว นะ คือรู้ทั้งรู้ว่ามันจะต้องส่งผลนะมันจะต้องให้ผลตอบกลับมาเป็นอย่างไร เรานะสามารถรับรู้ได้หมดนะเรารู้ได้หมด คือบางครั้งบางทีเราลองมองคิดดูว่านะ บางสิ่งบางอย่างเรารู้ทั้งรู้ นะ แต่เราก็ยังทำ แต่เราก็ยังนะ จำใจทำ นะซึ่งกรรมเหล่านั้น นะซึ่งรู้ทั้งรู้ว่ามันเป็นบาปอกุศลทั้งหลาย รู้ทั้งรู้ว่าสิ่งเหล่านั้นจะย้อนกลับมาหาตัวเราเอง แต่ทำไมบางครั้งบางคราวทำไมเราถึงหลีกเลี่ยงไม่ได้ทำไมเราถึงจำเป็นจะต้องทำก็เพราะสิ่งเหล่านั้นแหละนะ เพราะอะไร เพราะเราขาดความชั่งใจ นะขาดความชั่งใจ นะ เราลองพิจารณาสิ ลองพิจารณาในเวลาที่เรามีโอกาสได้ปฏิบัติเรามีโอกาสได้ภาวนา นะลองพิจารณาถึงนะเทวธรรม นะ ก็คืออะไรก็คือหิริกับโอตตัปปะก็คือความละอายและความเกรงกลัวต่อบาป นะ ไม่ต้องไปพิจารณาถึงถึงสิ่งที่จะกระทำนะให้พิจารณาถึงสิ่งที่จะตอบกลับมานั่นเอง นะเราทำกรรมอันใดเราก็ย่อมที่จะต้องรับกรรมอันนั้น นะเราไปเบียดเบียนสัตว์ให้ได้รับความทุกขเวทนาให้ได้รับความเดือดร้อน นะก็เป็นกรรม เราจะไปฉ้อโกงไปคดโกงเขาไปเอารัดเอาเปรียบเขานั่นก็เป็นกรรม สิ่งเหล่านั้นก็จะย้อนกลับมาหาเรา นะสิ่งเหล่านั้นก็จะสะท้อนมาหาเรา นะ ไม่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 มาภพนี้ก็มาภพหน้า นะ เคยไปคดโกงผู้อื่นแล้วรู้สึกว่าตัวเองลำพองพยองใจนะ เคยไปทำกรรมอันใดไว้เบียดเบียนผู้ใดไว้นะแล้วก็ยังลำพองพยองใจคิดว่าตัวเองนี่ นะไม่มีใครทำอะไรได้นะ มันมีอยู่อย่างเดียวนั่นแหละ ก็คือกรรม นะ เพราะฉะนั้นนะถึงเวลาที่กรรมชั่วมันซัดกลับมานะให้เราต้องรับผลของกรรมนั้นนะก็อย่าไปฟูมฟายนะอย่าไปโวยวาย นะอย่าไปคิดหาวิธีแก้ เพราะในทางพระพุทธศาสนาการแก้กรรมไม่สามารถทำได้ ผู้ที่กระทำกรรมอันใดไว้ก็ต้องรับกรรมอันนั้น ก็ต่างกันจากคนที่สั่งสมซึ่ง นะกุศลคุณงามความดีทำแต่กรรมดีนะ ไม่เคยเบียดเบียนใครไม่เคยคิดร้ายใครไม่เคยเอารัดเอาเปรียบใครนะมีจิตใจมีแต่จิตใจที่เป็นบุญเป็นกุศล มีแต่จิตใจที่คิดแต่ในทางเมตตาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ นะสิ่งเหล่านั้นก็กรรมดีก็จะส่งผลกลับมาในสิ่งเหล่านั้นนะ ในทางพุทธศาสนาจึงเชื่อว่านะการยิ่งให้นั้นยิ่งได้ นะการสั่งสมความดีไว้มากเท่าไหร่ ชีวิตก็จะมีความสุขมากเท่านั้น เพียงแต่เรารู้จักการปล่อยกันวาง นะปลดปล่อยออกไปบ้างวางลงไปบ้าง นะ สิ่งที่มันมีมากจนเกินไปรู้จักแบ่งปันนะรู้จักให้ทาน นะลดความตระหนี่ขี้เหนียวยิ่งให้มันยิ่งได้ นะ ผลที่จะตอบกลับมามันมากมายเหลือเกิน นะในผลของคุณงามความดีนะอาทิเช่นการให้ทาน เพราะฉะนั้นสิ่งทั้งหลายพวกเรารู้กันหมดแล้ว เรารู้กันอยู่แล้วเรารู้กันอยู่แล้วว่านะสิ่งไหนดีสิ่งไหนไม่ดี แต่แต่บางครั้งบางทีทำไมเราถึงยังเลือกทำในสิ่งที่ไม่ดีกันอยู่เลย นะ เราสามารถรู้ได้เราสามารถสัมผัสได้หมดนะรู้แม้กระทั่งผลตอบกลับมานะว่าสิ่งที่จะตอบกลับมาในชีวิตนั้นจะเป็นอย่างไร แต่เราก็ยังทำสิ่งสิ่งนั้นอยู่ นะ คือถ้ามองในทางพระพุทธศาสนาแล้วนะแล้วก็พิจารณาโดยแยบคายว่า นะ สิ่งนั้นเกิดขึ้นมีนะสิ่งนั้นมีอยู่ นะสิ่งนี้ดับไป นะ ว่าสิ่งเหล่านั้นมันวนเวียนกันอยู่อย่างนี้เป็นวัฏฏะวงเวียนกันอยู่อย่างนี้ สิ่งนั้นนะดับลงไปสิ่งนี้เกิดขึ้นมาใหม่นะมาทดแทนกัน นะ มันไม่มีจบไม่มีสิ้น นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่มันจะไปกับเราได้ก็คือสองสิ่งนั่นเองก็คือกุศลกับอกุศลเท่านั้น นะ เพราะอะไรล่ะนะเพราะร่างกายสังขารเราถึงแม้มันจะแตกดับลงไปแต่มันของมันเข้ากันไม่ได้ นะ ร่างกายมีหน้าที่สร้างกรรมเท่านั้นนะแต่ไม่ได้หมายความว่าจะรับผลของกรรม ผลของกรรมมันอยู่ที่ดวงจิตของเราอยู่ที่ใจของเราที่จะต้องรับ อย่างนะเราทำไปทุกสิ่งอย่างร่างกายทำทุกสิ่งอย่างก็เพราะดวงจิตของเราเป็นนายกายเป็นบ่าว นะดวงจิตของเราเป็นคนคิดเป็นคนสั่งเป็นคนให้ทำนะ นะสังขารร่างกายไม่เกี่ยวอะไรด้วยเลย เพราะฉะนั้นนะมันจะเป็นบาปหรือมันจะเป็นบุญมันอยู่ที่เจตนา นะ ทำในสิ่งใดก็แล้วแต่นะมีเจตนาในทางไม่ดีสิ่งนั้นก็เป็นบาป มีเจตนาในสิ่งใดที่ดีสิ่งนั้นก็เป็นบุญ นะเป็นกรรมดีไป เพราะฉะนั้นนะบางครั้งบางทีแม้แต่ทุกท่านทุกคนอาจจะเป็นนักภาวนานักปฏิบัตินะ แต่ก็ยังขาดสติสัมปชัญญะนะขาดเทวธรรมก็คือหิริกับโอตตัปปะก็คือความละอายและความเกรงกลัวต่อบาป ปฏิบัติได้ภาวนาได้นะสั่งสมซึ่งคุณงามความดีได้แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะละอกุศลออกไป นะ มันจะต้องควบคู่กันไป ในเมื่อสองสิ่งนี้มันไปด้วยกัน เวลาที่เราจะปฏิบัติเราก็ต้องปฏิบัติไปพร้อมๆกัน นะเราอยากจะเพิ่มบุญเราก็จะต้องลดอกุศลออกไป ลดบาปอกุศลให้ออกจากจิตจากใจของเราไป สิ่งนั้นแหละนะ มันจึงจะสำคัญที่สุด โอวาทของพระผู้มีพระภาคเจ้าสิ่งสำคัญที่สุดอันดับหนึ่งก็คือไม่ได้หมายถึงว่าการทำคุณงามความดีก็คือการละการทำชั่วนะหรือบาปอกุศลต่างๆให้หมดไป สิ่งเหล่านั้นแหละมันสำคัญ มันสำคัญตรงนี้แหละ เราจะทำบุญมามากมายสักเพียงใดทำความดีมามากสักเพียงใดแต่เราไม่เคยละอกุศลออกเลยบาปอกุศลเราไม่เคยละ นะในกรรมชั่วเราไม่เคยละเนี่ยมันก็ไม่มีประโยชน์ ถึงเวลามันก็ไปพร้อมกัน อยู่ที่ว่าสิ่งไหนมีมากกว่านะสิ่งไหนจะเติมเต็มมากกว่า นะสิ่งใดมีมากกว่าสิ่งนั้นก็ย่อมให้ผลกรรมดีมีมากกว่าก็ส่งผลให้ไปเกิดในสุคติภูมิ นะกรรมชั่วมีมากกว่าก็ลงอบายภูมิ นะเมื่อถึงเวลานั้นมันก็จะมานะโถมกระหน่ำใส่เราเลยนะ กรรมชั่วทั้งหลายถ้ามันมากกว่ากรรมดี กรรมชั่วเหล่านั้นก็จะโถมเข้ามานะบางครั้งบางทีเราแทบจะรับมันไม่ไหวนะด้วยซ้ำไป นะเพราะฉะนั้นลองคิดพิจารณาดูนะสิ่งทั้งหลายที่ เรากระทำอยู่ณเวลาณบัดนี้เนี่ยนะ มันคืออะไร นะสิ่งที่เราทำสิ่งที่เราคิด นะ ว่ามันเป็นกุศลหรือเป็นอกุศลมากกว่ากัน เพราะสิ่งเหล่านี้มันมันไม่มีทางจางหายไปมันจำเป็นจะต้องชดใช้ตามหลักของพระพุทธศาสนา เราจะต้องชดใช้กรรมที่เราทำเพราะฉะนั้นเราทำสิ่งใดไปเราต้องรับในผลของสิ่งนั้นกลับคืนมา เพราะฉะนั้นนะฝากทุกท่านทุกคนลองพิจารณากันดู หรือลองพิจารณากันใหม่ ว่าสิ่งที่ทำไป นั้นเป็นกรรมดีหรือกรรมชั่วมากกว่ากัน ชีวิตของเราเราสามารถเลือกได้เราสามารถสร้างเองได้ บุญกุศลเราก็รู้จักบาปอกุศลเราก็รู้จัก เพราะฉะนั้นจะทำสิ่งใดก็ขอให้ใช้ความคิดพิจารณาอย่างรอบคอบและมีสติ และนึกถึงนะสิ่งที่จะตามมาก็คือผลของกรรมนั้นๆ ให้ละเอียดถี่ถ้วนก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรลงไปนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะฝากทุกท่านทุกคนได้พิจารณา ถึงกรรมดีและก็กรรมชั่วนะสิ่งทั้งหลายอย่าได้ประมาทมัวเมาในชีวิต จนเกินเลยที่จะแก้ไขสิ่งเหล่านั้น นะให้กลับมาเป็นอย่างดีได้ เพราะทุกอย่างวันเวลาก้าวผ่านไปแต่ละวันแต่ละคืน เราไม่สามารถที่จะย้อนกลับมาแก้ไขอะไรได้เพราะฉะนั้นจะทำอะไรให้คิดให้มีสติไตร่ตรองให้ถ้วนที แล้วชีวิตนี้ก็จะปราศจากซึ่งความทุกข์ความขุ่นมัวในจิตใจ ชีวิตจะได้เบาบางนะมีแต่ความสุข นะคิดสิ่งใดก็จะเกิดแต่ความปิตินะขึ้นชื่อว่าบุญทั้งหลายนั่นเอง เพราะฉะนั้นก็ขอความสุขความโชคดีจงมีแก่ทุกท่านทุกคนก็ขอเจริญพร